คราวนี้รัสเซียเอาแน่ รัสเซียหลังจากที่ทดลองปุ๊บรัสเซียเปิดเฟสสองตามเลยนะครับท่าทีของสหรัฐเริ่มเปลี่ยนไปฮะจากเดิมที่บอกว่ามีการส่งเครื่องบินรบยุทโธปกรณ์จำนวนมากไปไปมาส่งบอกว่าเฉพาะอะไหล่เท่านั้นไปให้กับยูเครนยูเครนจนถึงขณะนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ผมเรียนหุ้นส่วนและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วรัสเซียจบเกมนี้ง่ายมากนะครับเพียงแต่ใช้วิธีการยิงนิวเคลียร์เข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายก็สามารถเอาชนะได้โดยง่ายแต่จะมีคนสูญเสียจำนวนมหาศาลรัสเซียพยายามที่จะเลี่ยงเพื่อไม่ให้มีพลเรือนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนที่อยู่ ยูเครนเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกับฝั่งรัสเซียนะครับและจำนวนมากก็โปรฝั่งรัสเซียจึงต้องการให้เกิดความเสียหายให้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศตอนนี้น่าจับตามองนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเริ่มเปลี่ยนท่าที เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ลีออนมัสนะครับแจ้งคณะกรตนะครับของสหรัฐอเมริกาใจป้ำหาทุนจากกระเป๋าส่วนตัว ยี่สิบเอ็ดพันล้านดอลลาร์สหรัฐ สมทบทุนนะครับในการจัดซื้อ Twitter แต่ก็บอกว่าให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าไม่มีบ้านจะอยู่แม้แต่หลังเดียว นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าลีออนมัสแจ้งคณะกรรมการกำกับ ตลาดหลักทรัพย์สหรัฐอเมริกาว่าเขาสามารถ หาได้แหล่งทุนสนับสนุนนะครับในการซื้อ Twitter ราวประมาณ สี่สิบหกจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ในนั้นก็รวมถึงส่วนตัว ยี่สิบเอ็ดพันล้านนะครับดอลลาร์สหรัฐอ้างมีบรรดาธนาคารชื่อดัง นะครับใจปั้ม ร่วม Morgan Stanley นะครับและก็ Bank of America รับปากจะช่วยสนับสนุน ทวิตนะฮะยันหากเทคโอเวอร์สำเร็จบอร์ดบริหารของ Twitter ในอนาคตก็จะไม่มีเงินเดือน <coughs> ประหยัดได้ถึง สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อปี แต่พอกับ ยู เอส เอ Today ส่วนตัวเองสุดยากจนไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง กลับเข้าซานฟรานซ์นะครับซิสโกเพื่อคุมงานเทสลาเมื่อไหร่ต้องขออาศัยนอนตามห้องว่างๆของเพื่อน ทุกทีก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของลีออนมัสนะครับในขณะที่นายพลของรัสเซีย เผยเป้าหมายยึดภาคใต้ของยูเครนเต็มรูปแบบลามไปถึงดินแดนในมอลโดวา นายพลรัสเซียนะครับประกาศยึด ภูมิภาคดอนบัสและทางใต้ของยูเครนอย่างเต็มรูปแบบในปฏิบัติการพิเศษทางทหารเฟสสองซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าแผนการรุกรานยูเครนของวลาดาเมียร์ปูติน คงจะยังไม่ปิดฉากลงในเร็ววันนี้ สำนักข่าว Interfax นะครับรายงานว่า ที เอ เอส เอส ของสหรัฐอเมริกาอ้างอิง ลัสตัม นะครับมินเนคาเยนรอง ผู้อำนวยการบัญชาการกำลังส่วนกลางของรัสเซียออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะว่าทำการควบคุมพื้นที่ทางตอนใต้ของยูเครนได้เบ็ดเสร็จ เปิดทางให้รัสเซียเข้าถึงทรานซิเตรีย ซึ่งเป็นดินแดนในสาธารณรัฐมอลโดวานะครับที่มีประชากรฝักใฝ่รัสเซียอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ดินแดนที่ติดต่อกับยูเครนรัฐบาลเคียฟหวั่นเกรงว่ารัสเซียอาจจะใช้ดินแดนแห่งนี้เป็นฐานในการเปิดฉากโจมตีรอบใหม่ นะครับในขณะที่อิสราเอลก็มีการบุก นะครับมัสยิดอัน ฮักซอนะครับยิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมประท้วงปาเลสไตน์นะครับอ้างลบหลู่กำแพงศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิว สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าตำรวจอิสราเอลนะครับเปิดฉากปะทะรอบใหม่ที่มัสยิดอันอักซอในเมืองเยรูซาเล็มยิงแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุมประท้วงชาวปาเลสไตน์ หลังอ้างพบโยนหินใส่กำแพงตะวันตกตอนตีสี่นะครับทั้งหมดสี่จุดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้ของชาวคริสต์และชาวยิว อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง เมลาเนียทรัมป์นะบุตรสาวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับอีวากาทรัมป์และโป๊ปฟรานซิสเคยเสด็จมาอธิษฐานแล้ว การปะทะที่มัสยิดอันซักฮักซอนะครับทำให้คณะรัฐมนตรีประเทศอ่าวอาหรับออกมาประณาม และองค์การสหประชาชาติออกมาแสดงความวิตกนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับหั่นสถานการณ์โลก นะครับจะโตแค่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับแล้วก็เตือน คลื่นแผ่นดินไหวจากสงครามรัสเซียกับยูเครน กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับปรับลดความคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาโดยอ้างผลกระทบจากสงครามที่รัสเซียกระทำต่อยูเครนพร้อมเตือนว่าสภาวะเงินเฟ้อกำลังเป็นภัยคุกคามที่ชัดเจนต่อสภาวะเศรษฐกิจของหลายๆประเทศนะครับณเวลานี้ อีกเหตุการณ์หนึ่ง ดี ซี ปรากฏว่าเกิดเหตุระทึกเกิดขึ้นมือกราดยิงสุ่มจากอพาร์ตเมนต์ทำคนได้รับบาดเจ็บสี่รายนะครับก่อนลั่นไกปลิดชีพ หนีตำรวจ เกิดเหตุคนร้ายใช้ปืนกราดยิงจากอพาร์ตเมนต์ใส่ผู้คนแบบไม่เลือกนะฮะใกล้ๆกับโรงเรียนอุดมศึกษานะครับที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของวอชิงตันดีซีนะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสี่คนก่อนมือปืนตัดสินใจยิงตัวเอง เสียชีวิตนะครับระหว่างที่ตำรวจเข้าทำการจับกลุ่มนะครับเรมอนด์สเปนเซอร์วัย ยี่สิบสาม ปีพำนักอยู่ที่เมือง เฟนเฟกซ์นะครับรัฐเวอร์จิเนียถูกตำรวจติดตามตัวจากคลิปวิดีโอที่เจ้าตัวโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ขณะกำลังสาดกระสุนนับสิบลงมาจากหน้าห้องอาคารชั้นบน นะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลของวอชิงตันระบุการแถลงนะครับว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวน่าจะเป็นของจริงแต่ยังไม่แน่ใจว่ามีการไลฟ์สดหรือมีการบันทึกไว้ก่อนนำมาโพสต์ในภายหลัง ก่อนหน้านั้นตำรวจได้มีการเผยแพร่ภาพของสเปนเซอร์โดยระบุว่าเป็นบุคคลที่เจ้าที่ให้ความสนใจและต้องนำตัวมาทำการสอบสวนเป็นเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะรัสเซียก็ยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่าสูญเสียนะครับเรือรบนะครับมอสควาโดนยิงจมก้นทะเลมีคนตายหนึ่งแล้วก็สูญหายยี่สิบเจ็ดราย รัสเซียยอมรับครั้งแรกว่าเรือรบมอสควา เรือธง ของกองทัพเรือของรัสเซียในทะเลดำนะครับทหารเรือเสียชีวิตหนึ่งรายสูญหายยี่สิบเจ็ดขณะที่เพนทากอนเผยเรือรบมอสควาถูกยูเครนนะครับยิงถล่มด้วยขีปนาวุธจำนวนสองลูก ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของไต้หวันยันไม่ล็อกดาวน์เหมือนเซี่ยงไฮ้แม้ยอดผู้ติดเชื้อนะครับจะพุ่งสูงขึ้น นายกรัฐมนตรีไต้หวันยอม ขอให้ประชาชนสบายใจจะไม่ล็อกดาวน์ตามรอยเซี่ยงไฮ้อย่างแน่นอนแม้ว่าขณะนี้มีรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อและไม่แสดงอาการในประเทศตอนนี้ปรากฏว่าไต้หวันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เซี่ยงไฮ้ตอนนี้ก็ระส่ำเลยทีเดียวนะครับ กระแสต้านล็อกดาวน์กำลังกลับมาพุ่งขณะที่ยอดการตายจากโควิด สิบเก้า นั้นพุ่งสูงขึ้น นครเซี่ยงไฮ้ของจีนพบผู้เสียชีวิตนะครับจากโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก สิบสอง ศพท่ามกลางกระแสความไม่พอใจของประชาชนต่อมาตรการล็อกดาวน์ และคุมเข้มระยะยาวจนส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ นะครับที่อังกฤษพระราชวังนะครับได้มีการเผยแพร่รูปสุดน่ารักของเจ้าชายหลุยนะครับเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระชนมพรรษาครบสี่ปี วังเคนซิงตันนะครับได้มีการเผยแพร่ภาพเจ้าชายหลุยนะครับพระโอรสของเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสเคเทรี เนื่องในวันคล้ายวันประสูตินะครบรอบสี่พรรษา ในขณะที่มี ติมอร์ เลสเตหวังร่วมมือเป็นสมาชิกกับเอเชียนนะครับ นายโฮเซ รามอนโฮตานะครับว่าที่ประธานาธิบดีของติมอร์นะครับเลสเตเผยว่าจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อินโดนีเซีย จะรับหน้าที่เป็นประธาน หลังจากที่รัฐบาลส่งใบสมัครเป็นสมาชิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา อีกเหตุการณ์เกิดเหตุสลดนะครับเป็นเหตุระเบิดในมัสยิดแล้วก็โรงเรียนสอนศาสนาสอนศาสนาในอัฟกานิสถานปรากฏว่ามีคนสังเวยเสียชีวิตไปแล้ว สามสิบสาม ศพส่วน นะครับใหญ่เป็นเด็กแล้วก็เป็นนักผู้ใหญ่ด้วยนะครับเกิดเหตุรุนแรงในมัสยิดโรงเรียนสอนศาสนาในเมืองทางเหนือของอัฟกานิสถานนะครับส่งผลทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบสาม รายในจำนวนนั้นก็รวมถึงเด็กนักเรียน รวมอยู่ด้วยครับ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ขณะนี้หลังจากที่รัสเซียนะครับมีการเคลื่อนไหวอย่างเต็มรูปแบบเฟสที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับรัสเซียได้รับชัยชนะเสียเรือธงไปจำนวนหนึ่งลำเฟสสองรัสเซียกำลังเดินหน้ายึดที่หมายทางตอนใต้ของยูเครนทั้งหมดและไม่มีแนวโน้ม นะครับที่จะหยุดลง อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการ นะครับ ก็ปรากฏว่า นะครับสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีหลังจากรัสเซียเริ่มทำการยิงขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์โชว์นะครับให้กับทั่วโลกได้ชม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูติน นะครับประกาศอย่างชัดเจนว่าจะเดินหน้าตามจุดมุ่งหมายจนถึงที่สุด ล่าสุดนะครับประธานาธิบดีของยูเครนนะครับเซเลนสกี้นะครับออกมาเรียกร้องให้ธนาคารโลกขับ รัสเซียนะครับออกจากธนาคารโลกด้วยซึ่งเกมนี้น่าสนใจฮะว่าจะไปถึงไหนและที่สำคัญไปมากกว่านั้น โอกาสที่ยูเครนจะชนะมีหรือไม่ โอกาสที่ยูเครนจะชนะนั้นแทบไม่มีเลย นะครับเซเลนสกี้มีทางออกตอนนี้กำลังพูดถึงการจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น นะครับซึ่งฝั่งสหภาพยุโรปและนาโต้แนะนำให้ทำนะครับในขณะที่ คนสนิทของวลาดาเมียร์ปูตินนะซึ่งเป็นโฆษกของรัฐบาลเนี่ยก็ออกมายืนยันว่าถ้ามีการเผชิญหน้า ระหว่างนาโต้นะครับอย่างเป็นทางการโดยใช้กำลังกับรัสเซีย โอกาสที่จะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจนั้นมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูง ผมเรียนหุ้นส่วนนะครับราคาน้ำมันตอนนี้ที่กำลังพุ่งสูงขึ้น ปัจจัยหลักๆมาจากกลุ่ม โอเปก พลัส นะครับได้มีการร่วมกับ ซาอุดิอาระเบียนะครับประเทศตะวันออกกลางเกือบทั้งหมด แล้วก็รัสเซีย จับมือกันขึ้น ราคาน้ำมันสาเหตุหลักๆที่มีการจับมือกันขึ้นราคาน้ำมันเพราะเขาเป็นผู้ควบคุม ราคาน้ำมันทั่วโลกสำหรับกลุ่ม โอเปก นะครับปัญหาหลักๆเกิดจากอะไรปัญหาเกิดจากฝั่งสหภาพยุโรปใช้การแบ่งแยกและเข้าทำการรุกรานตะวันออกกลางมาอยู่หลายสิบปี ประเทศที่สวยงามอย่างซีเรียอัฟกานิสถานอิรักอิหร่านปรากฏว่าถูกทำลายเพราะฝีมือของฝั่งสหรัฐอเมริกาที่แบ่งแยกศัตรูนะครับในซีเรีย ตอนนี้ยังคงมีสงครามในอัฟกานิสถานตอนนี้ก็ยังคงมีการก่อการร้ายนะครับจากสงครามที่ใช้การเผชิญหน้าตัวต่อตัวเป็นเรื่องของการก่อการร้ายแทนล่าสุดสหรัฐอเมริกาก็ส่งกองกำลังของเขาบุกเข้าไปทำการเล่นงาน กองกำลังอิสลามิสต์ <coughs> นะครับที่ต่อต้านสหรัฐอเมริกาเพื่อตัดกำลังของฝั่งอัฟกานิสถาน ในฝั่งของยูเครนจนถึงขณะนี้หลังจากที่มีการ ทดลองอาวุธนิวเคลียร์นะครับโดยเป็นขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยสะท้อนให้เห็นอะไรฮะสะท้อนให้เห็นว่าคราวนี้รัสเซียเอาแน่ รัสเซียหลังจากที่ทดลองปุ๊บรัสเซียเปิดเฟสสองตามเลย นะครับท่าทีของสหรัฐเริ่มเปลี่ยนไปฮะจากเดิมที่บอกว่ามีการส่งเครื่องบินรบยุทโธปกรณ์จำนวนมากไปไปมาส่งบอกว่าเฉพาะอะไหล่เท่านั้นไปให้กับยูเครนยูเครนจนถึงขณะนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ผมเรียนหุ้นส่วนและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วรัสเซียจบเกมนี้ง่ายมากนะครับเพียงแต่ใช้วิธีการยิงนิวเคลียร์เข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายก็สามารถเอาชนะได้โดยง่ายแต่จะมีคนสูญเสียจำนวนมหาศาลรัสเซียพยายามที่จะเลี่ยงเพื่อไม่ให้มีพลเรือนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนที่อยู่ ยูเครนเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกับฝั่งรัสเซียนะครับและจำนวนมากก็โปรฝั่งรัสเซียจึงต้องการให้เกิดความเสียหายให้ น้อยที่สุดนะครับแล้วก็มีการกัน ระหว่างทหารกับพลเรือนออกมาชัดเจนเกมนี้อาจจะยืดเยื้อไปแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจะส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจของโลกไปทั่ว โดยเฉพาะราคาน้ำมันอันจะส่งผลตามมาเรื่องของอัตราเงินเฟ้อ ต้นเหตุของปัญหาเกิดจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน นะครับของฝั่งยุโรปจึงเป็นที่มาของการเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธนะครับเป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆในช่วงเวลานี้นะครับที่เหลือก็เป็นยุทธการและยุทธวิธีที่จะทำการแบ่งแยกประเทศอื่นยุยงประเทศอื่นให้เป็นสมรภูมิจากนั้นก็ขายอาวุธขายวัคซีนนะครับและต่อต้านทางการค้าเพื่อประโยชน์ของประเทศเพื่อประโยชน์ของประเทศของตนเองให้ได้มากที่สุดแต่เกมที่ฝั่งสหภาพยุโรปนาโต้กำลังทำอยู่ตอนนี้กลับกลายเป็น negative sum game หรือเป็นเกมลบส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจไปทั่วโลกเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ